ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับกำลัง จะทำการเลื่อนแล้วนะครับผม ก็ได้มาอยู่แนวนี้นะครับแนว แนวกับหลังหลังแรกนะครับ ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อยู่แนวนี้นะครับแนว แนว แนวรั้วนะครับ ครับผม เราไปชมการเลื่อน อี พี ห้าสิบสี่กันนะครับผม ครับ ตอนนี้บ้านกำลังเลื่อนออกจากกันแล้วนะครับผมนะครับ เป็นช่องว่าง ไปประมาณหนึ่งเมตรแล้วนะครับ นะครับ ให้เลื่อน แล้วแนวขนานกับ หลังนู้นนะครับเนี่ยครับหลังนู้นได้ยกแล้วนะครับนะครับพามาดูมุมกว้างๆนะครับ นะครับ ให้แนวเสาต้นนี้นะครับ อยู่ต้นนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลื่อนถึงที่แล้วยกกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำงานเลื่อน มาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ หลังนี้ได้แยกออกจากหลังนี้นะครับผมนะครับ ครับผม ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำงานเลื่อน มาถึงที่นะครับนี่ครับ แล้วก็ทำการยกได้ครึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำการเทเสานะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปชมกัน เทเสาแล้วยกอีก step หนึ่งนะครับผม ผมหลังจากที่เราเลื่อนมาเสร็จ และยกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับยกบ้านซิ่ง อี พี ห้าสิบสี่นะครับผม นะครับรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อี พี ห้าสิบสี่นะครับผม นี่ อี พี ห้าสิบสามนะครับเสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหลังแล้วครับ อี พี ห้าสิบสี่ครับยกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอจบคลิป อี พี ห้าสิบสี่แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นะครับ บริเวณกว้างครับ บ้านนี้กว้างนะครับ ช่วงสามเมตรห้าสิบนะครับผม นะครับกุฏิกว้างนะครับได้กุฏิ อีกหนึ่งหลังครับข้างล่างครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ